คือผมผมก็พูดยังไงดีล่ะครับอาจารย์ผมก็ถือว่า ผมก็น่าจะหัวก้าวหน้า
ค่ะ
พอสมควรในสำหรับในแนวทางการเล่นการเมืองของผมนะครับ
ค่ะ
ผมก็คิดเสมอนะว่า ว่าการเป็นสสสำหรับตัวผมเองนะ
ค่ะ
ผมอยากอยู่พรรคที่ ยังไงอะพรรคไม่ได้ใหญ่มากพรรคไม่ได้ดังมากเพราะเราทำอะไรแล้วเป็นตัวของตัวเอง ผมได้ยินเรื่องเหล่านี้มาตั้งแต่ผมเป็นสสสมัยแรก
อืม
บอกว่าโอ้โหโหวตนั้นก็ได้เงินโหวตนี้ก็ได้เงิน ทำย้ายไปนู่นมานี่ได้เงิน จากประสบการณ์ในชีวิตผมเลยนะ
ท่านโฆษกได้ไหม
ผมไม่เคยได้สักบาท
ทำไมอ่ะ
แต่ก่อนผมอยู่ผมอยู่เอายกตัวอย่างผมอยู่สมัยชาติไทย เขาบอกนี่ไงยกให้นายกคนนั้นคนนี้ได้เงินเขาก็พูดกัน ผมก็ไม่เคยได้ อย่างภูมิใจไทยเนี่ยนะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้ที่เขาบอกบอกว่าพลังดูดงูเห่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
นะครับคือคือผมเห็นน่ะ ถ้าย้ายออกจากพรรคบางพรรคอ่ะเป็นงูเห่า แต่ถ้าย้ายเข้าพรรคนั้นน่ะเป็นวีรบุรุษ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาตรรกะอะไรมาคิดทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงการจะย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบริบทของแต่ละคน ที่เขาคิดว่าที่เขาคิดว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเขาควรจะเป็นแบบไหน
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคนวันนี้คนตัดสินใจ จะย้ายออกจากพรรค เพื่อไทย คำถามคือ คนที่ย้ายออกทุกคนเป็นเพราะถูกซื้อตัวหมดจริงเหรอ มันไม่มีคนที่เขาอยากย้ายออกเพราะความบริสุทธิ์ใจของเขาเลยเหรอ อันนี้คือคำถามที่ต้องถามนะครับเพราะเพราะในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงอาจารย์
ค่ะ
ในความเป็นจริงคือแต่ละคนเขามีบริบทต่างกัน ใช่ไหมฮะสมัยก่อนผมอยู่ผมเป็นสสอีสานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมไปปราศัยเมื่อไหร่ถ้าผมไปแตะต้อง พรรคสีแดงนะ ไม่ได้เป็นคำต้องห้ามห้ามพูด ทุกวันนี้ผมไม่ต้องพูดอะไร มีชาวบ้าน มาบ่นให้ผมฟังเองเลย คือบริบทมันก็เปลี่ยนไป
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นฉะนั้นในการตัดสินใจแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันอาจจะมีข่าวลือ
ค่ะ
แต่คำถามคือข่าวลือที่บอกว่ามันมีสนงเสนอใครเป็นคนเสนอ
อืม
ใครเป็นคนเสนอวันนี้ถามว่าพรรคอย่างพรรคภูมิใจไทยถ้ามีคนอยากจะมา ร่วมงานด้วย ยกตัวอย่างอย่างพี่ท็อปมา
อืม
คำถามคือผมต้องเสนอเท่าไหร่อ่ะ พี่
ใช่ซื้อยกพรรคเงินน่ะ
ผมต้องผมต้องเสนอเท่าไหร่ล่ะ
ตาย
พี่ท็อปเขาถึงจะมา
นั่นสิ
ในเมื่อเขามีทรัพยากรทุกอย่าง เพียงพอฉะนั้นในการมาของเขามันอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินก็ได้ครับ แต่มันอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่เขาคิดว่าถ้าเขามาอยู่ทำงานกับพรรคเราแล้วเขาโตได้ มีโอกาสในการทำงานได้
หรือเที่ยวหน้ามารับปากไปเลยเอาเก้าอี้เรามาต่อกระทรวงไหน
ก็ไม่แน่เพราะเพราะสุดท้ายมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ว่าในการทำงานน่ะ
ค่ะ
พรรคใหญ่กว่ามันมีโอกาสมันมีโอกาสมากกว่า
ตามโควต้าใช่ไหมคะ
มันมีโอกาสมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันโอกาสที่จะเลือกมันก็อยู่ที่เราว่าเราจะเป็นโควต้าการเมืองหรือเป็นโควต้าคนนอก
ค่ะ ค่ะ
ช่อง Ch7HD ที วี เพื่อคุณ